รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Motor Stand รายการกีฬาที่รวบรวมความหลากหลายรสชาติตามแบบฉบับ Main Stand กับคอนเทนต์กีฬาสุด Exclusive มากมายค่ะ ซึ่งเราจะเจอกันแบบนี้ทุกค่ำคืนวันจันทร์เวลาสี่ทุ่มครึ่งทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ ค่ะ มาติดตามศึกสองล้อรายการอันดับหนึ่งของไทยอย่างรายการ โอ อาร์ บี อาร์ ไอ ซี Superbike Championship สองพันยี่สิบสาม สนามที่ สาม ค่ะ ลุ้นสนุกสุดมันตั้งแต่เปิดโปรแกรมซ้อมอย่างเป็นทางการ โดยทางชิปนครินทร์อธิรัตน์ภูวพัฒน์อดีตนักบิดโมโตทรีจาก Honda Racing Thailand นะคะก็รั้งจ่าฝูงทั้งรอบซ้อมและรอบ qualify ในรุ่นใหญ่สุดอย่างรุ่น Superbike หนึ่งพัน ซีซี ค่ะ ส่วนทางด้านนักบิดสาวแกร่งอย่างมุก มุกลดาสารพืชก็เร็วที่สุดในรุ่น Super Sport หกร้อย ซีซี บนสังเวียนระดับโลกอย่างสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ศึกจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์ประเทศไทย รายการ โอ อาร์ บี อาร์ ไอ ซี Superbike Championship สองพันยี่สิบสาม สนาม สาม มีคิวดวลความเร็วระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ โดยล่าสุดเข้าสู่รอบซ้อมอย่างเป็นทางการ ผลการซ้อมครั้งแรกในรุ่นใหญ่สุดของประเทศไทย ซูเปอร์ไบค์ หนึ่งพัน ซีซี ปรากฏว่าจ่าฝูงบนตารางแชมเปี้ยนชิพอย่างชิปนครินทร์อธิรัตน์ภูวพัฒน์อดีตนักบิดโมโตทรีจาก Honda Racing Thailand รั้งจ่าฝูงด้วยเวลาต่อรอบ หนึ่งนาที สามสิบหกจุดสี่ห้าแปด วินาที เหนือ ซี เค ชัยวิชิตนิสกุลจาก ที เอ็น พี Motorsport อันดับสองอยู่ ศูนย์จุดเจ็ดหกแปด วินาทีตามด้วยบอลจักริดแสวงสวัสดิ์จาก เอส เอ็น เจ ที Racing Team ในอันดับสามตามหลัง หนึ่งจุดห้าศูนย์เจ็ด วินาที ด้านสถานการณ์ในรุ่นซุปเปอร์สปอร์ต หกร้อย ซีซี นักบิดสาวแกร่งมุก มุกลดาสารพืช รั้งจ่าฝูงด้วยเวลาต่อรอบ หนึ่ง นาที สามสิบเก้าจุดหกเจ็ดหนึ่ง วินาที เฉือน teammate นิวปนสรแก้วสนธิ นักบิดระดับเอเชียจาก Honda Racing Thailand อันดับ สอง เพียง ศูนย์จุดสามเก้าห้า วินาทีเท่านั้น ส่วนอันดับ สาม เป็นของฟิล์มปิยวัฒน์ประทุมยศจาก Yamaha High Speed Racing Team ตามหลัง หนึ่งจุดสี่หกสาม วินาที มาถึงการแข่งขันในรอบ qualify เพื่อจัดอันดับสตาร์ทท่ามกลางสภาพอากาศแจ่มใสเป็นใจต่อการทำเวลาต่อรอบของนักแข่งทุกคน ซึ่งเกมสนามที่ สาม นี้มีผลอย่างมากต่อการลุ้นแชมป์ประเทศไทยในครึ่งฤดูกาลหลัง ส่งผลให้การ qualify เพื่อจัด grid สตาร์ทเป็นไปอย่างเข้มข้นผลในรุ่นใหญ่อย่างซูเปอร์ไบค์ หนึ่งพัน ซีซี ปรากฏว่าชิปนครินทร์อธิรัตน์ภูวพัฒน์จ่าฝูงบนตารางคะแนนสะสมจาก Honda Racing Thailand คว้า pole ไปครองด้วยเวลาต่อรอบ หนึ่ง นาที สามสิบหกจุดสองหกเจ็ด วินาที เฉือนบอลจากกฤษแสวงสวัสดิ์นักบิดมากประสบการณ์จาก East เอ็น เจ ที Racing Team อันดับ สอง เพียง ศูนย์จุดสี่ห้าสาม วินาทีส่วน grid ที่ สาม เป็นของ ซี เค ชัยวิชิตนิสกุล จาก ที เอ็น พี Motorsport ตามหลัง หนึ่งจุดหนึ่งห้าศูนย์ วินาที ส่วนซุปเปอร์สปอร์ต หกร้อย ซีซี ถือเป็นคลาสที่รวมดาวบิดระดับเอเชียไว้หลายคน โดยผล qualify ปรากฏว่า มุกมุกลดาสารพืช ยอดนักบิดสาวจาก Honda Racing Thailand ยังคงแข็งแกร่ง ทะยานคว้า pole ไปครองได้อีกครั้งด้วยเวลาต่อรอบ หนึ่ง นาที สามสิบเก้าจุดสามห้าหก วินาที เฉือน teammate อย่างนิวปนสรแก้วสนธิเพียง ศูนย์จุดสามศูนย์สี่ วินาที ด้าน grid ที่ สาม เป็นของฟองคณทัศน์ใจมั่นจาก Yamaha High Speed Racing Team ตามหลังจ่าฝูง ศูนย์จุดแปดห้าแปด วินาที
สัปดาห์หน้ามาติดตามกันต่อกับไฮไลท์ในรอบ Race Day สนามที่ สาม รายการ ORBRIC Superbike Championship สองพันยี่สิบสาม รับรองความมันได้เลยค่ะ ตอนนี้พักกันสักครู่หนึ่งและช่วงหน้ามาอยู่ด้วยกันต่อกับ Motor Stand ค่ะ
หากใครที่กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวย่านฝั่งธนติด เอ็ม อาร์ ที เดินทางง่ายสะดวก ได้ทั้งความรู้ด้านประวัติความเป็นมาของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมในเรื่องต่างๆที่เราอาจไม่เคยรู้มาก่อน และความสนุกจากกิจกรรมด้านใน สถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจ เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวแบบนี้ นั่นก็คือมิวเซียมสยาม พิพิธภัณฑ์การเรียนรู้นั่นเองค่ะ
ตอนนี้ก็ได้บัตรเข้าชมมิวเซียมสยามเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็น่ารักมากเลย ซึ่งบัตรราคา หนึ่งร้อย บาทค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยก็จะเหลือ ห้าสิบ บาทเท่านั้น และในแต่ละเดือนนะคะ มันก็จะมีรูปที่ไม่เหมือนกันด้วย อย่างเดือนนี้ที่กล้วยได้ก็เป็นรูปชฎาค่ะ สวยมาก เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยจะพาไปชมอะไรบ้าง ตามไปกันเลยค่ะ
มิวเซียมสยาม พิพิธภัณฑ์การเรียนรู้ จะมีนิทรรศการถาวร ชื่อว่าถอดรหัสไทย โดยมีทั้งหมด สาม ชั้นด้วยกัน โดยแต่ละชั้นจะมีห้องให้เราได้เข้าไปชมเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวกับความเป็นมาของประเทศไทย โดยวันนี้กล้วยจะพาไปชมที่ชั้นที่ สาม ก่อน ว่าประวัติความเป็นมาของประเทศไทยในแต่ละห้องจะเป็นยังไงกันบ้าง
สำหรับห้องแรกนะคะก็คือห้องว่าไทยหรือเปล่า ห้องนี้เนี่ยจะเป็นการรวบรวมความคิดของสังคมเกี่ยวกับความเป็นไทยค่ะว่าเฮ้ยมันคือไทยจริงๆไหมอย่างด้านหลังของกล้วยนี้นะคะ ก็เป็นชุดไทยสวยๆชุดหนึ่งค่ะ นี่คือชุดมิสแกรนด์ชุมพรปี สองพันสิบเจ็ด ชุดวีระนารี ซึ่งถ้าหากเป็นชุดแบบนี้แล้วเนี่ยคิดว่ายังเป็นชุดไทยในอุดมคติอย่างที่เรารู้จักกันอยู่หรือเปล่าคะแล้วความเป็นไทยสำหรับคุณผู้ชมคืออะไร มาร่วมถอดรหัสไทยไปพร้อมกับกล้วยได้เลยค่ะ สำหรับห้องนี้เป็นห้องที่สองค่ะกับห้องไทยแปลไทยนั่นเอง เป็นห้องจัดแสดงลำดับและพัฒนาการของความเป็นไทยในแต่ละยุค เพื่อให้เราทุกคนมาถอดรหัสความเป็นไทยกัน ซึ่งในห้องนี้เนี่ยก็จะมีข้อมูลเยอะมาก เขาจะมี คิว อาร์ Code แปะเอาไว้ด้วย ให้เราหาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
ห้องไทยแปลไทย ในห้องนี้มีการเล่าถึงหม้อบ้านเชียงสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ถูกนำมาใช้แสดงความเก่าแก่ของชาติไทยและหลักศิลาจารึก แสดงถึงจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์ไทย และยังมีการพูดถึงการเกิดขึ้นของรถตุ๊กๆ ที่มีการนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นในปี สองพันห้าร้อยสาม ซึ่งชื่อของตุ๊กๆ ได้มาจากเสียงเครื่องยนต์เวลาติดเครื่องนั่นเอง ถ้าใครที่เข้ามาในห้องนี้ก็คงจะมีความเข้าใจในความเป็นไทยมากขึ้นแน่นอนค่ะ
ห้องที่ สาม คือห้องไทยตั้งแต่เกิดค่ะ ก็จะคล้ายๆกับห้องที่ สอง เลย คือเป็นการบอกเล่าความเป็นมาของความเป็นไทยผ่าน หก ยุคสำคัญสำคัญนั่นเองค่ะ แล้วก็อยู่บนโต๊ะตรงนี้ใหญ่มากจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยค่ะ
ห้องไทยตั้งแต่เกิด โดยมีการนำเสนอแบบแสงสีเสียงบนโต๊ะขนาดใหญ่แบบจัดเต็ม ทำให้เราเข้าใจในเรื่องราวได้ง่ายขึ้น ซึ่งเราก็ได้รับรู้ว่าในแต่ละสมัยเราใช้อะไรเป็นตัวแทนของความเป็นไทยกันบ้าง ในห้องนี้การแสดงจะจัดเป็นรอบๆ มีทั้งรอบภาษาไทยและอังกฤษ หากใครที่จะมาดูสามารถเช็ครอบได้ที่ด้านหน้าของห้องได้เลยค่ะ
สำหรับห้องที่ สี่ คือห้องไทยสถาบันค่ะ เป็นห้องที่เราจะได้เล่นเกมกัน เพื่อประกอบความเป็นไทยผ่านภาพจำของเราทั้งหมด สาม คำนี้ค่ะ ก็คือชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ กล้วยจะเล่นเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูกล้วยเล่นกันค่ะ
ห้องไทยสถาบัน ซึ่งในห้องนี้ก็จะมีลูกเต๋าทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ลูก ยี่สิบเจ็ด สัญลักษณ์ต่างกันออกไป ถ้าเราจับกลุ่มสัญลักษณ์บนลูกเต๋าให้ถูกหมวดหมู่ ก็จะได้รางวัลเป็นภาพเฉลยสวยๆบนผนังค่ะ พอกล้วยเล่นจบแล้วเนี่ยก็เข้าใจถึงสถาบันหลักของความเป็นไทยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
เข้ามาห้องนี้ก็คือห้องไทยแค่ไหนค่ะ นึกว่าอยู่ในแฟชั่นโชว์นะคะ แต่ไม่ใช่ค่ะ ห้องนี้จะแสดงให้เห็นถึงความเป็นไทยผ่านเสื้อผ้านั่นเอง หลายแบบเลย
ห้องไทยแค่ไหน การแต่งตัวของคนไทยในสมัยอดีตจนมาถึงปัจจุบันมีการปรับเปลี่ยนตามบริบทของสังคม ตั้งแต่โจงกระเบน การใส่กางเกงยีนจนมาถึงปัจจุบัน ซึ่งภายในห้องนี้จะมีการแต่งตัวในแต่ละยุคค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชุดโขน ชุดนักเรียน ชุดครุย ชุดชาวนา แสดงถึงระดับความเป็นไทย ในห้องนี้เขาไม่ได้นิยามคำว่าชุดไทยไว้เพียงแค่ชุดไทยแบบโบราณเท่านั้นค่ะ ทุกชุดในนี้ล้วนเป็นชุดไทยทั้งหมด แต่จะมีความเป็นไทยมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง
เป็นยังไงกันบ้างคะกับมิวเซียมสยามที่กล้วยพาทุกคนมารู้ความเป็นไทยในวันนี้บอกเลยว่าทำให้กล้วยเนี่ยได้กลับมานึกถึงความเป็นไทยตั้งแต่สมัยอดีตที่บางคนก็ได้ลืมเลือนกันไปแล้วนะคะ เรียกว่าดีมากๆเลยค่ะ แต่นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะว่าครั้งถัดไปกล้วยจะพาไปชมกันต่อในชั้นที่สองค่ะ จะเป็นยังไงบ้างรอติดตามในครั้งถัดไปได้เลยค่ะ ส่วนตอนนี้พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ และช่วงหน้ามาอยู่กันต่อกับ Motor Stand ค่ะ ช่วงนี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนกำลังมองหากิจกรรมหรือกีฬาที่เสริมสร้างพัฒนาการของลูกๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาการทางด้านร่างกายกล้ามเนื้อต่างๆ หรือว่าทักษะการตัดสินใจ กล้วยมีหนึ่งชนิดกีฬามาแนะนำค่ะ นั่นก็คือ Balance Bike หรือว่าจักรยานขาไถนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับจักรยานขาไถพร้อมกันนะคะ และสถานที่ที่รองรับกีฬาชนิดนี้ รวมไปถึงผู้ฝึกสอนที่ชำนาญการโดยเฉพาะค่ะ จะเป็นยังไงบ้างไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
สำหรับโครงการ Balance Bike Thailand Academy ตั้งอยู่ที่ชั้น แปด ของตึก เอฟ บี ที Sport Complex หัวหมาก ซึ่งกีฬาขาไถหรือ Balance Bike กำลังเป็นที่นิยมในบ้านเรา แต่ว่าเมืองนอกมีมานานแล้วค่ะ และถือเป็นการที่ได้รับความนิยมจากทั่วโลก เพราะว่ากีฬา Balance Bike เป็นกีฬาที่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อมัดเล็กและมัดใหญ่ของเด็ก และพัฒนาการในเรื่องของการทรงตัว ความคล่องแคล่ว การตัดสินใจได้เป็นอย่างดีซึ่งกีฬาชนิดนี้สามารถเล่นได้ตั้งแต่น้องๆที่อายุ สอง ขวบถึง สิบ ขวบเลยทีเดียว โดยโครงการ Balance Bike Thailand Academy ยังมีโค้ชผู้มากประสบการณ์ในการฝึกสอนน้องๆ ให้เล่นอย่างถูกวิธี มีหลักสูตรที่ได้มาตรฐานเพื่อพัฒนาร่างกายของน้องๆ ได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนอีกด้วย ซึ่งหลักสูตรยังมีการแบ่งคลาสเรียนออกเป็น สอง กลุ่มใหญ่ๆด้วยกัน โดยเลเวลที่ หนึ่ง คลาสนี้จะเหมาะสำหรับน้องๆ ที่ยังไม่มีพื้นฐาน หรือมีพื้นฐานมันเล็กน้อย ซึ่งจะเน้นฝึกฝนความยืดหยุ่น การทรงตัว และเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกายให้เหมาะสมกับการออกกำลังกายค่ะ มาถึงเลเวลที่ สอง คลาสนี้จะเหมาะกับน้องๆที่เคยผ่านการฝึกฝนมาแล้ว ต้องการเพิ่มทักษะในด้านความเร็ว ความคล่องตัว เทคนิคต่างๆ เพื่อต่อยอดเป็นนักกีฬาเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันรายการต่างๆ ซึ่งทางรายการได้รับเกียรติจากคุณธนพร ฉัตรวีพัฒน์ เจ้าของ Lockfish Thailand มาให้ความรู้เกี่ยวกับการกีฬา Balance Bike ค่ะ
กีฬา Balance Bike นะครับเป็นจักรยานฝึกการทรงตัวสำหรับเด็กนะครับได้เริ่มมาตั้งแต่ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับเริ่มต้นมาจากประเทศอเมริกา แล้วก็จริงๆการเริ่มต้นของ Balance Bike เนี่ยเขามาจากจักรยานผู้ใหญ่ทำให้กับผู้สูงอายุได้เล่นกัน มีอยู่วันหนึ่งก็ได้มีฝรั่งคนหนึ่งเอามาทำให้กับเด็กได้เล่นนะครับก็เลยกลายเป็นว่าเป็นจักรยานที่เอามาฝึกพัฒนาการของเด็กได้ดีมากๆครับสำหรับจักรยาน Balance Bike จนถึงวันนี้ก็ผ่านมา สิบ กว่าปีแล้วที่เด็กๆได้เล่นกันเนี่ยก็จะได้ได้มีพัฒนาการเกี่ยวกับจักรยานมากขึ้นมากเลยนะครับก็เป็นจักรยานที่ฝึกพัฒนาการได้ดีมากครับ เริ่มต้น จะดูเหมือนยากสำหรับเด็กแต่จริงๆแล้วมันก็คือการเอาขาวางไว้กับพื้นนะครับเด็กจะค่อยๆก้าวเดินไปโดยที่ยังไม่ได้เอาขายกขึ้นมาจากรถเพราะนั้นเด็กเขาจะใช้ความคุ้นเคยในการก้าวเดินไปก้าวเดินไปแล้วเดี๋ยวพอเขาจับจังหวะของการทรงตัวได้เนี่ยเขาจะยกขาลอยขึ้นมาแล้วหลังจากที่เขายกขายกขาลอยขึ้นมาได้เนี่ยครับมันก็คือการทรงตัวได้ต่อไปความเร็วเขาก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเองนะครับจะไม่ยากแล้วก็ไม่อันตรายด้วยครับปลอดภัยกว่าจักรยานที่มีบันไดปั่นด้วยซ้ำเลยครับ พัฒนาการของเด็กทุกคนบนโลกนี้ครับจะมีห้าอย่างเป็นจุดเริ่มต้นนะครับหนึ่งของการพัฒนาการที่ดีที่สุดของเด็กเนี่ยนะครับทุกคนเลยก็คือการมองเห็นภาพสามมิตินะครับเด็กจะต้องมีการมองเห็นภาพสามมิติคือการแบ่งแยกระยะทางใกล้ไกลเด็กที่เล่น balance bike เนี่ยเขาจะผ่านอะไรได้เร็วกว่าเด็กที่เดินหรือวิ่งปกติเพราะฉะนั้นการมองเห็นภาพสามมิติของเขาจะดีกว่าเด็กทั่วๆไปนะครับข้อสองการมองเห็นสีครับการวิ่งผ่านอะไรเร็วๆแบบนี้ครับเขาจะแยกแยะไหวพริบของเขาจะแยกแยะเรื่องของสีได้ดีด้วย ข้อสามนะครับก็คือการขยับมืออันนี้ร่วมกับการทำกิจกรรมอย่างอื่นของเด็กๆนะครับข้อสี่กล้ามเนื้อมัดเล็กและมัดใหญ่หน้าขาและหลังขาเด็กที่เล่น balance bike เขาจะใช้พัฒนาการเหมือนการวิ่งครับเพราะฉะนั้นการวิ่งของเขาเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อหน้าขาหลังขาของเขาแข็งแรงนะครับข้อที่ห้าคือการยืนตัวตรงถ้าเด็กคนนี้ขาขาแข็งแรงแล้วเนี่ยครับจะทำให้เขายืนตัวตรงครับเด็กที่เล่น balance bike เนี่ยครับเขาจะต้องตั้งใจเล่นถ้าไม่งั้นเขาจะล้ม นั่นหมายความว่าสมาธิของเขาจะดีด้วยอีกอย่างหนึ่งเวลาเขาเล่นเล่น balance bike เนี่ยครับเขาจะไม่ชอบเล่นในทางธรรมดาหรือทางเรียบๆทั่วๆไปเด็กที่เล่นเริ่มเล่นเป็นนะครับเขาจะขึ้นเนินหรือลงเนินเด็กที่เล่นขึ้นเนินหรือลงเนินเนี่ยเขาจะตื่นเต้นเวลาเขาตื่นเต้นเขาจะมีสารอะดรีนาลีนกับสารเอนโดรฟินหลั่งในสมองมากกว่าผู้ใหญ่อย่างเราอ่ะสิบเท่าเพราะนั้นมันเสพติดครับมันเสพติดการออกกำลังกายเหมือนกับที่พวกเราเคยออกกำลังกายแล้วก็อยากจะออกกำลังกายแบบนั้นแหละครับ วันนี้กีฬาที่ดีที่สุดของเด็กอันดับหนึ่งในต่างประเทศเขาบอกแล้วครับว่าเป็น balance bike balance bike มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของกีฬาในทุกๆประเภทเลยถ้าพื้นฐานของลูกเราดีพื้นฐานของกีฬาของลูกเราดี mindset ของลูกเราดีในความชอบของความเป็นกีฬาต่อไปอนาคตข้างหน้าลูกเราจะไปเล่นกีฬาประเภทไหนก็แล้วแต่มันก็จะได้ไปต่อยอดได้เลยครับด้วยพื้นฐานและก็ basic ที่ดีของกีฬา ขอเชิญชวนครับทุกคนครับลองลองดูครับลองเปิดใจลองให้น้องลองเล่นดูนะครับถ้ามีรถก็ให้น้องลองเล่นเล่นให้บ่อยเล่นให้ถี่เขาก็จะกลับมาในในพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับใครที่ยังไม่มีรถก็ลองเข้ามาที่ Academy ของเราที่ตึก เอฟ บี ที Sport Complex ที่หัวหมากนะครับผมจะมีรถทดลองมีโค้ชแนะนำแล้วก็มาลอง test ดูว่าน้องควรจะเรียนยังไงควรจะเล่นยังไงครับอันนี้ขอเรียนเชิญครับ
คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองท่านใดสนใจอยากจะพาลูกๆไปออกกำลังกายด้วยกีฬาชนิดนี้นะคะ ไปกันได้ที่ตึกนี้เลยค่ะกับ เอฟ บี ที Sport Complex หัวหมากชั้น แปด ค่ะ ซึ่งเปิดบริการทุกวันเลย ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เปิดตั้งแต่ ห้าโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มตรงค่ะ แต่ถ้าเป็นวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์เนี่ยเปิดตอนบ่ายโมงตรงถึง ห้าโมงเย็นนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ Motor Stand แล้วค่ะ ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำที่นี่ด้วยนะคะ กับคาเฟ่อเมซอนสาขาวิภาวดี สิบเอ็ด ค่ะ และกลับมาเจอกับรายการ Motor Stand กันได้ใหม่ทุกวันจันทร์เวลา สี่ทุ่มครึ่งทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ กับกล้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ